คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็จะมีอีกหนึ่งช่องทางในการส่งกำลังใจให้กับอาจารย์เย่นะครับผมเพียงแค่ท่านเข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผมจะอยู่ในแถวเดียวกันกับกดไลค์กดแชร์นะครับ กดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับผมแล้วก็สามารถซื้อ Super Chat ซื้อ Super Sticker ส่งกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้นะครับผม ก็ขอขอบพระคุณสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยครับผมก่อนอื่นเลยเราก็มาสรุปผลของเมื่อวานกันนะครับผม สำหรับผลของเมื่อวานครับผมนอยรวมครับห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม วานแอดให้เด่นหนึ่งรองเจ็ดครับผมสามตัวห้าหนึ่งแปดกับสี่เจ็ดเจ็ดนะครับสองตัวหนึ่งห้าหนึ่งแปด เจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดกับห้าแปดครับผมเด่นรองรวมกันหนึ่งเจ็ดนะครับ ผลปรากฏว่าพิเศษออกแปดหนึ่งสองกับเก้าสองครับผม ก็ได้วิ่งรูดหนึ่งนะครับผม เข้าวิ่งรูดหนึ่งนะครับ ปกติครับผมแปดเก้าเก้ากับเก้าเจ็ดก็เข้าวิ่งรูดเจ็ดครับผม สายรูดครับเข้าทุกรอบเลย VIP ครับผมสาม สามเจ็ดสองกับหกหนึ่งก็เข้าที่ตัวเจาะเจ็ดสองนะครับแล้วก็ วิ่งรูดหนึ่งล่างครับผม สรุปสายเจาะได้สีเด้งนะครับผมวันนี้สายเจาะสีเด้งนะครับก็แล้วก็สายสายรูดครับผมขออภัยสายรูดได้สีเด้งครับผมสายรูดเข้าทุกรอบเลยครับได้สีเด้งนะครับผมแล้วก็สายเจาะเข้าที่เจ็ดสองบนครับ VIP นะครับผมก็ขอแสดงความดีใจกับผู้โชคดีด้วยนะครับผม อ่ะสำหรับวันนี้ครับผมนอยรวมครับ นอยพิเศษนอยปกตินอย VIP นะครับผม ประจำวันที่หกครับกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่าหกสิบเจ็ดนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผมตามสูตรที่เรามีวันนี้ได้เด่นหกครับ เด่นหกรองเป็นสี่นะครับผม เด่นสามตัว สองหกแปดครับ ส่วนรองสามตัววันนี้ได้หกสี่สาม อ่าต่อไปก็สองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม เราก็จะเอา สองหกแปดครับผมสามตัวเด่นกับหกสี่สามนะครับผมสามตัวรองมาตัดครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผมสำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับท่านไหนไม่สะดวกครับผมแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นหกรองสี่ครับผมเด่นสามตัวสองหกแปดกับรองสามตัวหกสี่สามนะครับผม ตัดสองตัวเด่นได้หกสองครับ หกสาม หกสี่ หกสองแล้วก็จะเป็นหกหกด้วยนะครับผม สุดท้ายเลยหกแปดครับ อ่าสองตัวรองนะครับผมสองตัวรองได้สี่สามครับผม ตัวเดียวเลยครับเพราะว่า สี่หกก็จะไปติดอยู่ที่ชุดเด่นแล้วนะครับผมแล้วก็สามหกหกสามก็จะไปติดอยู่ที่ชุดเด่นแล้วครับผม ก็ชุดรองก็จะเหลือตัวเดียวนะครับผม ต่อไปเป็นตัวกันครับผมตัวกันจากชุดเด่นนะครับผมสองแปดครับ สองแปดแล้วก็จะเป็นแปดแปดด้วยนะครับผม เด่นรองรวมกันหกสี่ก็มีอยู่แล้วครับผมวันนี้ไม่ต้องจับเนาะเขามีอยู่แล้วครับ อ่ะก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับนอยรวมนอยพิเศษนอยปกตินอย วี ไอ พี นะครับผมประจำวันที่หกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ วันนี้ได้เด่นหกรองสี่ครับผม เด่นสามตัวสอง หก แปดรองสามตัวหก สี่ สามครับ เด่นหกรองสี่นะครับผมเด่นสามตัวสอง หก แปดรองสามตัวหก สี่ สามครับผม เด่นสองตัวครับหก สอง หก สาม หก สี่ หก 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 แปดรองสองตัวสี่ สามตัวกันเป็นสอง แปดกับแปด แปดครับผม เด่นสองตัวนะครับหก สอง หก สาม หก สี่ หก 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 แปดตัวกันสี่ สามอ่า สองตัวรองสี่ สามครับผมตัวกันสอง แปดกับแปด แปดนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่นหกรองสี่นะครับผม ท่านสำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับเด่นหกรองสี่ก็นำไปใช้ได้เลยครับผม ตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างนะครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับ ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผมผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมเพราะอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้อาจารย์เย่ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ